This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ก็ให้ 4,080 เคต่อ very good ขึ้นคูณ21ไป รอบสุดท้ายครับโอ้ 45,000 ไปเลยวะ <laughs> โอ้โหวืด ไม่เป็นไร 30,000 วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Way of the Qilin นะครับของค่าย PG นะครับ เกมทีเด็ดของเรานะ เกมไม้ตายของเรานะมา งบ 40K ปั่นไปเลย พัน spin auto ครับ ที่เป็น400ครับ ตามสูตรเก่าสูตรเดิม ขอกำไรเท่าหนึ่งเลิก วิธีการเล่นทุนเยอะไม่ยากครับกำไรเท่าหนึ่ง เพ่นดีครับรออะไร <laughs> เกมค่าย PG อ่ะ คือถ้ากำไรเท่าหนึ่งอ่ะมันทำได้ไม่ยากเลยใครๆก็ทำได้นะครับผม แต่ว่าต้องใช้ทุนเยอะ สมมติอ่ะผมจะเปรียบเทียบนะครับ ทุนเยอะได้เปรียบยังไงนะ คือทุนเยอะเล่นได้เท่าหนึ่ง ถ้าทุนเราเยอะมันก็ได้เยอะนะครับ สมมุติทุน 30,000 เล่นได้เท่าหนึ่งก็ 30,000 อ่ะเป็น 60,000 ใช่ปะรวมทุนนะครับผม แต่ว่าถ้าทุน 100อ่ะเล่นเท่าหนึ่งยังไงก็เล่นได้อยู่ละ บวกไปอีก100มันก็ บวกแค่100อ่ะ นะทุนน้อยมันก็บวกแค่100นะครับผม แต่ว่าทุนเยอะมันบวกเป็น 30,000 เลยไง แต่ว่าเท่าหนึ่งเหมือนกันนะ แต่มูลค่ามันต่างกันอะไรเงี้ย ผมก็เลย เลือกที่จะ เสี่ยงกับทุนเยอะดีกว่านะครับ อันนี้มองถึงเรื่องแบบ ความคุ้มนะ แต่ว่าถ้าใครทุนน้อยก็เล่นตามทุนนะครับ ทุนน้อยสัก100ไปหวังแตกพันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะยากนะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้แหละนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ สมมุติทุน 30,000เงี้ย ผมอาจจะแตกล้านก็ได้นะครับ feel ประมาณแบบ ทุน100แตกหมื่นอะไรเงี้ย แต่ว่ายากมาก ผมเลยเลือกที่จะเล่นทุนเนี่ย ทุนเยอะๆดีกว่า เอากำไรแค่เท่าหนึ่ง เพราะว่ากำไรเท่าหนึ่งอ่ะทำได้ไม่ยากนะครับ 8,040 <coughs> เห็นหลายๆคนนะชอบคอมเมนต์แบบว่าเปรียบเทียบนะครับ โอ้โห แตกเท่านี้ก็เหมือนเล่น300ได้อีก300เป็น600ได้โคตรน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมเล่นทุนเยอะไง มันได้ไม่น้อยไง ทุน 30,000 ผมได้ที 30,000 อะไรเงี้ย คิดว่า 30,000 มันน้อยไหมนะครับ ก็ไม่น้อยอะ <laughs> นะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับ300 300 มันก็น้อยอยู่แล้วครับ ทุน300ได้300เนี่ย เท่านึงเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว แต่ว่าผมเล่นเยอะไง มันก็เลยได้เยอะนะครับ โอ้ very good กำไรมา 4,000 แล้วพี่ชายสวย เกมนี้ผม ชอบตรงมัน combo นี่แหละเวลา combo มันสะใจดีจริงๆ เวลา combo เนี่ยโอ้โห โคตรเดือด บางทีแบบแตกนอกไม่ต้องงอแล้ว free game ไม่ต้องเล่นอะ free game นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมว่าใครเล่นทุนน้อยทุนเยอะนะก็เล่นตามกำลังเราแหละนะ อย่าไปเล่นเกินนะครับจนไม่มีข้าวแดกนะ <laughs> ขอร้อง เล่นให้มีสตินะครับเล่นเอาสนุกก็ได้นะเล่นเอาขำๆก็ได้ เสี่ยงโชคดูนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นเอาแบบ กูต้องได้กูต้องได้เติมยัดเติมยัดอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่แนะนำนะอันนั้นนะล่มจมแน่ชัวร์เลย วันไหนไม่ได้ก็ถอยครับวันไหนได้ก็ กดให้ยับ มันจะมีวันได้วันเสียแหละนะครับสล็อต มาดิมาโอเคช่อง3กลับมาเท่าทุนอีกรอบครับ 40K ดูกันไปยาวๆเกมยาวชัวร์ แล้วผมเป็นประเภทที่ว่าเล่นต้องเล่นให้สุดนะครับเผื่อแบบมันฟุกไง คือเหมือนรอบนั้นอะที่ผมเล่นทำไมผมถึงเล่นสุด เพราะว่าผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากเลยนะครับคือเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยอะ แล้ว comeback อะ เหมือนรอบนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นเกมอะไรไม่แน่ใจว่าเป็นเกมสาวถ้ำหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยเหลือ700สุดท้ายครับผมไม่ลด bet ผมใส่กดยับเลยเหลือ700สุดท้ายกด bet 400ปุ๊บ เข้าฟรีแตกมา100,000คือแบบ โอ้ my god นะครับคือบางทีสล็อตอะมันอาจจะแตกช่วงท้ายก็ได้เว้ย feel ประมาณว่าเราเล่นเล่นไปอย่างเงี้ย ใกล้เงินจะใกล้จะหมดแล้ว คนพัฒนาสล็อตมันก็คงคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ถอดใจเดี๋ยวมันก็ออกอะไรเงี้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย <laughs> อุ้ย เอ็มเต็มอีก very good แตกนอกดีครับ12,000คือ ประมาณว่าเอ้ยถอดใจแล้วทั้งที่ free game มันจะเข้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมึงก็ถอดใจอะไรเงี้ยสรุปออกไปเล่นเกมใหม่แม่ง หนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยผมก็เลยวัดสุดไปเลย มันชอบแจกช่วงท้ายนะบางทีอ่ะแล้วแจกบางทีแจกแบบคืนทั้งทุนได้ทั้งกำไรนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ใครนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะ เรื่องพวกนี้มันต้องไปเจอด้วยตัวเองครับพี่ชายถึงจะมีประสบการณ์ <laughs> ผมในประสบการณ์หมดดากบ่อยยิ่งไหม <laughs> จนไม่ค่อยได้ลงนะ <coughs> เดี๋ยวคลิปมันเยอะเกินนะครับเดี๋ยวคนดูไม่ทัน ยังไม่ขาดทุนนะแต่ว่า ก็ไม่ได้กำไรอะไรแบบเยอะแยะขนาดนั้นนะครับช่วงนี้ กำไร1,000 กว่าบาท แต่ว่าช่วงนี้โอ้โหโดนค่ายแพ็กมาติกเล่นยับเลย แต่ก่อนผมแตกค่ายแพ็กมาติกบ่อยมากเลยนะแต่ว่าช่วงนี้ โคตร drop แบบเยอะ โดนกินยับเลย มาดิครับ scatter 5ตัว 4,800มาอีกตัวดิ เอเต็มเต็ม นี่แหละผมรักเกมนี้ก็เพราะตรงนี้แหละผมรักเลย เชี่ยโคตรโหด หุ้ย6ตัว มาไงอะพี่ชาย <laughs> แตกนอกมา14,000ครับรอรถฟรีเกมอีกรอบดูดิว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ มีคูณมาแล้ว1โอ้โหคูณมาแค่ตัวเดียวเองอะเพื่อน14หมุนทบทีละ2ตัวคูณ มา ดอกแรกไม่วืด very good ถือว่าเพิ่มตัวคูณให้ บวกสปินโอเค <coughs> ดีแต่ช่วงแรกก็ไม่เอานะเพื่อนไปวืดช่วงท้ายนี่ก็ไม่เอานะจังหวะคูณเยอะๆนี่ วืดนี่โอ้โหโคตรหัวร้อนอะอุ้ยบวกสปินด้วยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิครับ เอามันอีกดีเพื่อนเอามันอีกดี เคหล่นดีช่อง2อะยังไงโอ้ไม่หล่นว่ะ สวย มันคอมโบเข้าเรื่อยๆอยู่นะแต่ว่า มันยังไม่หนักยังไม่หนักหน่วง ยังไม่มีคอมโบหนักหน่วงอุ้ยขึ้นคูณ15แล้ว อีกตั้ง7หมุนโอ้โหผมว่ามียับผมว่ามีถึงแสน บอกไว้เลยถ้ามันไม่วืดนะ ถ้ามันไม่วืดผมบอกเลยมีถึงแสนนะ อ้าวทำไมทำงั้นนะเพื่อนไม่เอานะ อย่าวืดดีโอเค โอเค very good 12,000เพื่อน ต้องงี้มันต้องงี้ ราชาสยายปีกแล้วมา บวกสปินซะด้วย <coughs> เฉียบเลยอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> เดี๋ยววืดดีช่วงท้ายเนี่ยคูณเยอะแล้วคูณ17เชี่ยเอาหน่อย หมับเขาให้ 4,080 เคต่อเวลีเกือดขึ้นคูณ21ไป รอบสุดท้ายครับโอ้45,000ไปเลยวะ <laughs> โอ้โหวืด ไม่เป็นไร 38,180 โอเคจบที่ 84K ก็กำไรเท่าหนึ่งครับกำไรเท่านิดๆนะ 84,000 กำไร 44,000 นะครับโอเคครับก็ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะใคร